มาต่อกันที่คลิป 3 นะครับ พบกับผม เสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานเช่นเคยนะครับ กับเทคนิคการปลูกฟักทอง ปลูกยังไงให้ออกสู่ตลาดได้ ประสบผลสำเร็จได้ในครั้งแรกครั้งเดียว ไม่ตกไซส์ไม่ตกเกรด ไม่เสี่ยงต่อการขาดทุน เข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปแรกนะครับ เตรียมดินทำร่อง คลิปที่ 2 นะครับ เพาะเมล็ด ระยะห่างการปลูก ระยะห่างของต้นนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูแลต้นหลังการปลูก ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่รดน้ำให้สม่ำเสมอให้ชุ่มตลอดแต่ไม่แฉะนะครับ ฉีดยาป้องกันหนอนสอนใบ แมลงเต่าทอง แมลงหวี่ขาว เพลี้ยไฟ ไรแดง แต่ตัวหลักเลยนะครับ พระเอกนำรายการนะครับ ทุกครั้งหลังการฉีดยาต้องผสมฮอร์โมนทางใบทุกรอบ จะทำให้ใบสวยแข็งแรง หลังจากนั้นข้อนี้ก็สำคัญมากนะครับ ก่อนเถาฟักทองจะเลื้อย ให้ไถสองรอบข้างของแถวให้ได้ ใกล้ต้นที่สุดนะครับ เอาขี้ไก่และปุ๋ยใส่ให้หนัก เสร็จแล้วไถกบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนะครับ เป็นที่ว่างนะครับ ไถรอบนอกพื้นที่แปลงทำความสะอาดฆ่าวัชพืชให้หมดเลยนะครับ เพื่อวัชพืชจะไม่แย่งกินปุ๋ยและไม่คุมอากาศนะครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ มาพบกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เป็นการจัดเถาจัดระเบียบต้นรอการผสมนะครับ ป้องกันแมลงวันทองนะครับ ที่จะเจาะลูกเวลาตอนที่ลูกใหญ่แล้วเขาจะสลัดทิ้งนะครับ นี่คือหัวใจเลยนะครับ ชาวเกษตรกรจะเจอปัญหาว่าฟักทองทำไมถึงร่วงนะครับ ครับ สวัสดีครับ